สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับน้ำนมมะพร้าวนะครับจากเวลเทนะครับขอบอกนะครับตัวนี้สาเหตุที่พี่ซื้อมานะครับเพราะ packaging ล้วนๆนะครับคือตัวนี้คุณออกแบบดีไซน์ดีมาก ซึ่งแบบเดี๋ยวนี้ของไทยมีการออกแบบดีไซน์ดีที่แบบเราชอบมากๆนะครับนี่เดี๋ยวพี่ให้ดูนะนี่ลักษณะออกแบบการดีไซน์เห็นไหมนี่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 นะครับเนี่ยคือแบบการออกแบบเนี้ยและการเล่นสีอย่างเงี้ยเราจะเจอในสินค้าพวกเมดิเตอร์เรเนียนนะครับอย่างเช่นพวกอิตาลีนะครับพวกฝรั่งเศส พวกสเปนอย่างเงี้ยคุณออกแบบดีมากสวยมากเนี่ยดูดิครับการเล่นสีของตัวเนี้ยเพิ่งปกติเราจะไม่ค่อยเจอนะเนี่ยอันนี้นะครับเป็นนมมะพร้าวอันนี้สูตรไม่หวานนะครับอันนี้ก็แบบรสช็อกโกแลตนะครับเนี่ยแล้วตัวฟอนต์ตัวอักษรที่ใช้นะครับเป็นแบบลายแบบของกินอ่ะฟอนต์นี้ก็สวยนะเป็นการถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจดีไซน์นะครับคุณลองมาดูตัวนี้นะแบบเฮ้ยออกแบบดีมากอ่ะชอบทั้งเรื่องของสีสันการออกแบบนะครับแล้วก็แบบเนี่ยตัวอักษรฟอนต์ที่ดีมากแต่ คุณออกแบบเป็นฝรั่งมากเกินไปไม่มีภาษาไทยในนี้เลยนะครับเนี่ยไอ้ตรงข้างหน้าไม่มีภาษาไทยนี้นะครับมันมีเฉพาะอะไรตรงเนี้ยไอ้คุณค่าทางอาหารกับปริมาณนะครับที่ประเทศไทยต้องบอกกำหนดนะครับสงสัยจริงๆว่าไปจ้างโรงงานฝรั่งมาหรือเปล่านะเพราะอะไรครับอย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดคุณออกแบบโดยของไทยนะครับเนี่ย coconut milk drink ใช่ไหมข้างล่างก็ควรจะมีภาษาไทยบ้างนะครับอันนี้คือคุณออกแบบโดยการใช้แบบความคิดแบบยุโรปทั้งหมดอ่ะยุโรปมันไม่มีภาษาไทยไงมันไม่รู้ฟอนต์ไทยอะไรไม่ออกรูปแบบสวยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยแบบว่าอะไรอ่ะตัวนี้ออกแบบสวยจริงๆแต่ว่าเฮ้ยมันจ้างยุโรปมาออกแบบหรือเปล่าครับแต่มันสวยจริงๆนะครับแล้วพวกยุโรปมันคิดภาษาไทยไม่ออกไงนะครับเพราะมันหาฟอนต์ไม่ได้แต่ว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้ชอบมากอ่ะเรานึกว่าซื้อของพวกอิตาลีพวกฝรั่งเศสมานะครับแบบดีดีไซน์สวยเนี่ยมะพร้าวตัวนี้ก็แบบสวยๆนะครับโอเคครับคราวนี้แล้วก็มาสู่เรื่องของรสชาตินะครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะจ๊ะในนี้นะครับถ้าเกิดเป็นรสนะครับได้แบบสูตรนะครับเนี่ย unsweet นะจ๊ะก็จะเขียนว่าเป็นนะครับน้ำนมมะพร้าว ผสมน้ำมะพร้าวนะครับ 99.5% เฮ้ยให้เยอะดีนะแล้วก็เป็นแคลเซียมจากสาหร่ายทะเลนะครับ 0.28% เกลือสมุทร 0.01% วิตามิน D2 นะครับ 0.0002% นะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับถ้าเกิดตัวนี้นะครับที่เป็นรสช็อกโกแลตนะครับก็จะเขียนว่าเป็นนะครับน้ำนมมะพร้าวผสมน้ำมะพร้าวนะครับ 93% นะครับน้ำตาลธรรมชาติออร์แกนิกนะครับ 3.8% นะครับผงโกโก้ 0.9% นะครับแคลเซียมจากสาหร่ายทะเลนะครับ 0.13% นะครับเกลือสมุทร 0.01% นะครับแล้วก็วิตามิน D2 นะครับ 0.0002% นะครับนี่อันนี้ก็ตลกอีกอย่างหนึ่งนะครับขอบอกนะว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่พี่ท่านพูดไปทั้งหมดนะครับไอ้ตรงฟอนต์ของมันเนี่ยมันมีวงเล็บภาษาอังกฤษด้วยนะครับอย่างเช่นว่าน้ำนมมะพร้าวผสมน้ำมะพร้าวนะเขาจะวงเล็บว่า coconut milk and coconut water นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับเขียนว่าน้ำนมมะพร้าวผสมน้ำมะพร้าวนะครับ มีแต่ฟอนต์ภาษาไทยไม่มีภาษาอังกฤษมาดูที่ผลิตโรงงานเดียวกันจ้าขอโทษนะครับพึงมีมาตรฐานนิดนึงนะครับพึงมีมาตรฐานนิดนึงถ้าตัวนี้คุณวงเล็บภาษาอังกฤษไว้ไอ้นี่ก็ต้องวงเล็บภาษาอังกฤษนะครับผมโอเคครับคราวนี้เรามาชิมรสชาติกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเนี่ยโรงงานเดียวกันก็ควรจะมีมาตรฐานที่เท่าๆกันนิดนึงดีครับเรา unsweet ก่อนนะครับเพราะพี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานนะครับดังนั้นก็แบบว่าขอลองชิมรสชาติแบบของไม่หวานก่อนแล้วกัน เฮ้ยสีดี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 อู้สีขาวสีขาวสวยสวยคือเนี้ยสีดีมากเลยสีดีเหมือนคือมันนวลกว่านมอ่ะมันนวลกว่านมนะครับคราวนี้ดมกลิ่น เฮ้ยกลิ่นเหมือนกะทิอ่ะเอ้ยคราวนี้ชิมรสชาติ <laughs> เขาบอกนะครับอันนี้คือการกินน้ำนมมะพร้าวครั้งแรกของพี่อันนะครับกะทิ นะครับแต่แบบเป็น unsweet ก็คือแบบไม่หวานจริงๆแหละคือแต่ว่าความมันนะมันน้อยกว่ากะทิเฮ้ยแต่รสชาติเหมือนกะทิเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เราลองมาชิมนะครับกับตัวนี้นะครับ กับของที่เป็นรสช็อกโกแลตนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ คือแบบอ่ะกินให้เขาอีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหาว่าพี่อันกินน้อยไปแล้วมาสรุปรสชาตินะครับอ่ะกินอีกหน่อยนึง คือแบบเหมือนกะทิที่ไม่มีความมันอะตรงๆเฮ้ยแล้วก็สีแบบกะทิอะไรที่เบี้ยนชอบอะคือมันสีนีนวลกับนมนะครับ กะทิ กินไป3แก้วแล้วกะทิ <laughs> แต่ก็ดีไงเป็นกะทิแบบไม่มันแล้วก็ไม่หวานนะครับอ่ะคราวนี้เราจะมาดูนะกับตัวนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตเนี่ยตรงๆนะไม่ได้มีความประทับใจแบบไอ้ตัวนั้นนะครับเพราะว่าตัวแบบไอ้ตัวนั้นน่ะสีเขานวลเหมือนกะทินะครับที่เป็นแบบ unsweet แต่ตัวนี้คือถ้าเกิดดูตามสีนะ ก็สีเหมือนนมช็อกโกแลตทั่วไปคราวนี้ดมกลิ่น โอเคก็มีกลิ่นเหมือนกับ ช็อกโกแลตนะครับคราวนี้ชิมรสชาติ เฮ้ย ตัวนี้ทำดีตัวนี้ทำดี คือ ใช้ช็อกโกแลตเกรดดีมาก นะครับคือตัวเนี้ยคือรสชาติที่ได้เนี่ย เหมือนกับ ถ้าเกิดไม่บอกพี่อันว่าเป็นอะไรนะพี่อันก็นึกแบบว่าเป็นนมรสช็อกโกแลตนะครับซึ่งเป็นช็อกโกแลตที่เขาใช้เกรดดีนะครับดังนั้นเดี๋ยวรสชาติของช็อกโกแลตจะออกมาแบบดีมากแล้วก็ไม่หวานด้วยอันนี้ชอบ ดังนั้นนะครับทั้งสองตัวนี้รสชาติ base ของมันนะครับคือหลักความไม่หวานดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ชอบกินหวานแบบพี่อันนะคุณจะชอบตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะประทับใจที่ว่าเฮ้ยคุณใช้ช็อกโกแลตเกรดดีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครกินช็อกโกแลตเกรดดีนะเราจะรู้นะครับว่าแต่ละยี่ห้อเขาใช้มาตรฐานไม่เท่ากันนะครับซึ่งยอมรับเลยว่าเจ้านี้เขาใช้ช็อกโกแลตที่มีเกรดราคาแพงกว่าทั่วไปมันก็ขายแพงกว่าชาวบ้านก็ต้องใช้รสเกรดดีกว่าชาวบ้านแหละโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นคนนี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ